เป็นยังไงมีกลิ่นไหม กลิ่นแบบไหนอะ
กินแบบใบกะเพรา
กลิ่นแบบใบกะเพราเอายื่นให้เพื่อนดมด้วยลูกให้เพื่อนดมด้วย ยื่นให้เพื่อนดมเลย ได้กลิ่นไหมนิกกี้ ได้กลิ่นไหมคะ ได้กลิ่นไหมลูกอ่ะบิลิฟลองดมสินู่นน่ะน้องปันยังไม่ได้ดมเลยใครยื่นให้ปันดมหน่อยเร็ว ไหนดมสิ ได้กลิ่นไหมเหมือนผัดกะเพราไหมคะ เหมือนไหม เหมือนผัดกะเพราเลยจิดมยังนี่น้องพัดยังไม่ได้ดมลูกต้นให้พัดดมหน่อยเป็นไงได้กลิ่นไหมคะลูก ได้กลิ่นไหม เนี่ยแล้วเราใช้อะไรในการดมกลิ่นคะ
ใช้จมูก
ใช้อะไรคะโอ้เยี่ยมมากปรบมือตัวเองหน่อยสุดยอดเลยดมกลิ่นใบไม้หรือสมุนไพรสักอย่างหนึ่งเด็กๆว่าคุณครูใช้อะไรดมคะ ใช้อะไรคะตอบดังๆเรื่องใช้อะไรคะ
จมูก
จมูกถ้าสมมุติว่าคุณครูเนี่ยจะกินแตงโม แล้วจะดูว่าแตงโมเนี้ยหวานหรือเปล่าใช้อะไรชิมคะ
ใช้ปาก
ใช้อะไรคะ
ใช้ปาก
อ๋อใช้ปากเยี่ยมมากถ้าคุณครูจะดู ดูโทรศัพท์หน่อยว่าวันนี้ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองมีผู้ปกครองเด็กคนไหนลาป่วยหรือเปล่าใช้อะไรดูคะ
ใช้ตา
ใช้ตาถ้าสมมุติว่าคุณครูจะฟังเสียงตามสายเติ้ลฟังครูหน่อยลูก ถ้าคุณครูจะฟังเสียงตามสายเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมีติ้งนองติ้งนองเอ๊ะคุณครูจะใช้อะไร
ใช้หู
ใช้หูแล้วถ้าคุณครูจะหยิบจับ ว่าเอ๊ะก้อนหินก้อนนี้มันแข็งหรือมันนุ่มเราจะใช้อะไรคะ
ใช้มือ
หยิบ ใช้มือเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมากอันนี้คืออวัยวะสัมผัสนะคะอ่ะ ท่องพร้อมๆกันเติ้ลฟังคุณครูอ่ะตามีไว้ดู
ตาไว้ดู
หูมีไว้ฟัง
หูมีไว้ฟัง
จมูกมีไว้ดมกลิ่น
จมูกไว้ดมกลิ่น
ปากมีไว้ชิมรส
ปากไว้ชิมรส
มือเอาไว้หยิบจับสัมผัส
มือไว้หยิบ
เอาไว้หยิบจับสัมผัสว่าเอ๊ะอันนี้แข็งอันนี้นุ่มอันนี้ร้อน อันนี้เย็นใช้อะไรหยิบคะ
ใช้
ใช้อะไรคะใช้มืออย่างสมมุติว่าโอ้โหแม่ชงกาแฟมาเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงกาแฟแก้วนี้ร้อนหรือไม่ร้อนเราต้องทำไมคะ
มือ
เอามือแต่ถ้ามันร้อนเราจะไปจับเลยไหม แค่ฟังใกล้ๆก็พอถูกไหมคะถูกไหมคะ ทีนี้นั่งตัวตรง เรามาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมกันพร้อมไหม พร้อมไหมคะอ้าว head ศีรษะ
เทศีรษะ
hair ผม
แห่ผม
ear หู eye ตา nose จมูก mouth ปาก neck คอ stomach ท้อง bottom ก้น
ด้าน
arm แขน โอเค
ทำได้ลูก วางเอาลองเอาปากวางสิ เอาต่อไปปันลองตัดเอาตัดหูลูกตัดหู ตัดหูลองสิน้องปันใช้กรรไกรเป็นเก่งมาก คล่องระวังนิ้วนะระวังนิ้วตัวเองนะ เก่งมากเยี่ยมมาก
เอามือดันลงไปลูกเอามือดันลงไป
นังเนี่ยผิว
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมาก Pink สีชมพู Pink สีชมพู Purple สีม่วง โอเคครับ Sense of taste เราใช้ประสาทสัมผัสอะไรในการชิมถูกไหมคะ เราใช้อะไรในการชิมนะลูก ใช้ปากนะ เสร็จแล้วเราก็ระบายสีรูปอาหาร จับสิครับ
เย็น
เย็น อันนี้ล่ะลูก
ร้อน
ร้อน อันนี้ล่ะคะ
แข็ง
แข็ง บีบบีบด้วยนะ จับอันนู้นสิลูก เป็นไงครับ นุ่ม เก่งมาก ไปนั่งรอที่บ้านตัวเองทิวลิปลองสิคะ ตอบคุณครู เย็น อันนี้ล่ะคะ ฮะ ร้อน อันนี้ล่ะลูก แข็ง อันนี้อะไรคะ นุ่ม